ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
คนเสื้อแดงตาสว่างแล้วเย้ท่านผู้ชม นะไอ้พวกเสื้อแดงบางกลุ่มมันยังไปชวนกันชุมนุมปกป้องรัฐบาลอยู่นะแต่ปรากฏว่าก็มีคนเสื้อแดงเข้าไปคอมเมนต์ว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้ว นี่ เข้าไปคอมเมนต์เลยนะ บอกโอ้โหไม่เอาแล้วนะแต่ก่อนผมเคยเป็นเสื้อแดงนะแต่ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วรัฐบาลแบบนี้นี่ เห็นไหม โอ้โหนะครับเอายกนิ้วให้คนเสื้อแดงตาสว่าง แต่ก็ยังมีควายแดงบางกลุ่มที่ยังไม่ตาสว่าง ก็ยังมีนะ <laughs> บางกลุ่มก็ตาสว่างแล้วบางกลุ่มก็ยังไม่ตาสว่างบางกลุ่มยังไปยังไปปกป้องอุ๊งอิ๊งนะบอกเนี่ยมันเป็นแผนของฮุนเซนฮุนเซนทำให้เราแตกแยก เออฮุนเซนน่ะทำให้ยุให้มีรัฐประหาร นะมันยังไปปกป้องฮุนเซนอยู่เลยนะเออมันยังไปปกป้องอุ๊งอิ๊งอยู่เลยนะทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพราะฮุนเซนนั่นแหละฮุนเซนมันปล่อยคลิปนี่ไปโทษฮุนเซนอีก เออนะ <laughs> โอ้ยนะครับ เนี่ยพวกนางแบกนายแบกทั้งหลายนะไอ้อะไรวะ ไอ้ ไอ้จักรภพเพ็ญแขก็ยังมาแบกอยู่นะจักรภพอ่ะนะอันนี้ยังมาแบกอยู่ อันนี้ก็เข้าใจได้นะไอ้จักรภพแต่ไอ้นางแขกนี่นางแขกไม่รู้ออกมาแบกยังก็น่าจะมาแบกแหละกำลังหาวิธีการนึงเอ๊ะฉันจะหาวิธีการกลยุทธ์อะไรดีนะว่าจะมาแบกอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย เชิญแบกกันต่อไปครับแบกกันต่อไปนะ โอ้โห แต่คนไทยก็ไม่ได้กินกินหญ้าหวานนะคนไทยไม่ได้กินหญ้าหวานคำพูดมันชัดเจนนะครับ มันเกินที่จะรับได้จริงๆอ่ะ นะ อย่างอื่นนะเออมึงเชิญแบกไปเถอะนะ แต่เนี้ยนะมึงจะแบกไงนะไอตอนเศรษฐกิจแย่นี่มึงยังแบกหรอเฮ้ยเศรษฐกิจมันแย่มันแย่เพราะแย่มานานแล้วเออยังพอว่าถูไถๆนะถูไถแต่เนี้ย คำพูดมึงเนี่ยนะ เออ นะครับแบกหลังหักอ่ะ <laughs> นะสมัยหน้ามึงก็คงจะ เดี๋ยวก็รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้ว่า นะคนเสื้อแดงจะตาสว่างมากตาสว่างน้อยเดี๋ยวก็รู้ นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสมัยเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยคนเสื้อแดงเนี่ยจะตาสว่างมากน้อยแค่ไหน แต่คิดว่าน่าจะตาสว่างเป็นจำนวนมากมายแหละนะดูทรงแล้วแต่พวกแดง hardcore ไอ้แดง ไอ้แดงแบบเข้าเส้นเลือดนี่ก็คงจะมีอยู่พอสมควร นะเออแต่ก็อยากให้คนเสื้อแดงตาสว่างได้แล้วนะ เออ นะครับมันพูดขนาดนี้แล้วก็ตาสว่างเถอะนะ เออ โอ้โห ไม่ไหวอะนะครับเออ นะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเอ้ยฮุนเซนมันต้องการให้เราแตกแยกเราไม่ได้แตกแยกหรอกครับเราสามัคคีกันไล่อุ๊งอิ๊งดีกว่า นะ เราไม่ได้แตกแยกเลยเราสามัคคีรักประเทศไทย นะเออสามัคคีหัวใจคนไทยดีกว่านะครับอย่าไปอยู่ขอแตกแยกกับอุ๊งอิ๊งแต่ไม่ขอแตกแยกกับคนไทยอ่ะ นะ เออแตกแยกกับอุ๊งอิ๊งพอนะครับนะไม่เอา
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ